โอเคดูค่ะทุกคนก็ซันเลิฟนะคะซันเลิฟนะคะ สาวชัยนาทนะคะ eatandlifestyles นะคะ ก็วันนี้เปิดมาเป็น vlog ดีกว่าปะ ก็ <laughs> เอ่อ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ จะ คือ แบบภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่ว่าก็ก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ เหมือนเอ่อ channel ของซันก็จะมีความแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ นอกจากรีวิวอาหารนะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบ เอ่อ ไลฟ์สไตล์ของซันที่ชัยนาทที่สรรบุรีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ก็จะแบบมีการแบบเปลี่ยนแปลงนะคะใน channel นะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ส่วนตัวของซันจริงๆอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้ เอ่อ ก็เหมือนแบบทำแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ สร้างกรอบให้ตัวเองเยอะเกินไปแบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบมีความเหมือน ไม่ได้เป็นตัวเอง หรือแบบเขินอาย คือคือขัดขัดคือคือขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ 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 ก็ต้องทำไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ ก็จะทำที่ ที่เรา inspire เรา แล้วก็แบบอยากทำนะคะ อืม ใน channel ในปีนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ใช่ จะพัฒนา ไปอีก อืม รู้สึกเขินเหมือนกันนะ แบบว่ามาพูด เราก็ยังไม่ชินกับกล้องอะไรแบบนี้สักทีนะทุกคน เออ ก็จะพัฒนาให้แบบ กับกล้องมีความแบบสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ ก็ อ่ะ เห็นปะ ฝากซันเลิฟไว้ด้วยนะคะ ในช่อง ซันเลิฟ ซันเลิฟ Official นะคะ ก็ติด แฮชแท็กใหม่นะคะ เป็น ซันเลิฟสาวชัยนาท Eat a Lifestyle นะคะ นี่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย